ครับวันนี้บริษัท Cloud It Network เราจะมาแนะนำนะครับตู้สาขาโทรศัพท์ PABX อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับรุ่น CP832 อันนี้ก็จะเป็นภาพ ด้านหน้าของตู้นะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับที่เป็นช่อง การเชื่อมต่อนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับ ช่องเชื่อมต่อแบบอนาล็อกนะครับทั้งหมด 32 ช่องนะครับที่เป็น ช่องภายในนะครับ32 ช่องตรงนี้ แล้วก็ ช่องเชื่อมต่อสายนอกนะครับทั้งหมด8ช่อง ก็รุ่นนี้ก็จะรองรับทั้งหมด 8 สายนอก 32 สายในนะครับ จุดเด่นของรุ่นตู้รุ่นนี้เนี่ยรุ่น CP832 เนี่ยหลักๆเลยก็คือว่า มันเป็นรุ่นที่ รองรับหัวคีย์ได้ด้วยนะครับ ตัว Key phone อันนี้ผมจะให้ดูตัว Key phone นะครับ จุดเด่นของ Key phone ก็คือถ้าเกิดเราต้องการ มอนิเตอร์นะครับคู่สายภายนอกเนี่ยว่ามีการโทรเข้ามาช่องไหนบ้างมีคู่สายไหนรอสายอยู่นะครับมันก็จะมีปุ่มด้านข้างด้านนี้เนี่ยที่มันจะโชว์ขึ้นมามีไฟสีแดงขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่ามีสายเรียกเข้า จะแตกต่างกับโทรศัพท์ธรรมดาซึ่งจริงตู้ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้โทรศัพท์ อนาล็อกแบบมีจอทั่วไปก็ได้นะครับก็โทรศัพท์ธรรมดาก็จะโชว์เบอร์เหมือนกัน เพียงแต่ว่าก็แค่ว่าจะไม่มีปุ่มด้านข้างตรงนี้ที่ให้เห็นสถานะการทำงานของคู่สายภายในและภายนอกนะครับหลักๆเลยคงเน้นคู่สายภายนอกนะครับถ้าเกิดรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด8ช่อง นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหัวคีย์นะครับ มาดู ช่องเพิ่มเติมนะครับของรุ่นนี้นะครับที่เป็นจุดเด่นๆก็คือเรื่องของตัว PC นะครับตัวนี้เป็น สามารถเชื่อมกับสายแลนนะครับหัว RJ45 ไปยัง เครื่อง PC ที่ติดตั้งโปรแกรมบริหารจัดการตู้สาขานะครับก็สามารถโปรแกรมผ่านตัว โปรแกรมได้เลยนะครับในการตั้งค่าต่างๆของตู้สาขารวมถึงมอนิเตอร์การทำงานต่างๆผ่านตัวโปรแกรมได้ด้วยจะเหมือนกับรุ่นใหญ่ อย่างพวกรุ่นที่เป็นตัว CP1696 นะครับก็จะมี การทำงานฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ผมให้ดูพอร์ตชัดๆนะครับก็คือพอร์ตสายนอกนะครับรุ่นนี้8สายนอกก็คือช่อง1ถึงช่อง8ช่องลายนะครับ ส่วนสายในเนี่ยก็คือ32ช่องแล้วก็4ช่องแรกเนี่ยนะครับ4ช่องแรกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องที่สามารถเชื่อมต่อหัวคีย์นะครับ จะมีความพิเศษนิดนึงคือหัวคีย์เนี่ยจะใช้เป็น4คอนะครับ เพราะเนื่องจากต้องมีไฟไปเลี้ยงตัวหัวคีย์ด้วยนะครับก็จะใช้ใน4ช่องแรกนี้ส่วนช่องที่เหลือก็จะเป็นช่อง เชื่อมต่อโทรศัพท์อนาล็อกทั่วไปนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ฟังก์ชันครบถ้วนเป็นตู้สาขารุ่น CP 832 นะครับรองรับ8สายนอก32สายใน ก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถติดต่อมาทางบริษัท Cloud It Network ได้ นะครับ ขอบคุณครับ